ใครๆก็ขายได้ครับผลไม้ ตัวตัดสินมันจะอยู่ที่ว่าเวลาในการขาย ซึ่งผมก็ต้องบอกทุกคนแบบนี้ว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่ามันใช่ว่าเราจะขายได้แบบนี้ตลอด เรารับมาโลละ สามบาทห้าสิบ เราขายโลละ สิบสอง บาท ยกตัวอย่างนะ อันนั้นคือมันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ผมเพิ่งจะกลับมาจากตลาดเมืองทองนะครับ ไปซื้อผลไม้มา คอนเทนต์เราในวันนี้ก็จะเป็นเชิงการมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าอาชีพขายผลไม้เนี่ยมันเหมาะสมกับใครบ้าง แล้วกำไรในการขายผลไม้เนี่ยมันดีไหม ผมก็ต้องบอกตอนนี้ว่ากำไรมันก็ค่อนข้างดีนะในบางช่วงครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ มันเป็นบางช่วง บางช่วงก็อาจจะกำไรแค่พออยู่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับว่าดีมาก ผมจะขออนุญาตเล่าไปทำงานไปนะครับ พอดีเพิ่งจะมาจากซื้อของ จะเอาของลงจากรถด้วย เดี๋ยวจะตั้งร้านเลยนะครับ มาถึงเช้าหน่อยวันนี้ ช่วงนี้ผลไม้หลักๆก็จะเป็นส้มนะครับ ที่ผมเอามาในร้านก็จะมีแบบเน้นส้มเป็นสัดส่วนใหญ่นะ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้าน ในช่วงปีใหม่นี้มันก็จะเป็นฤดูของส้มนะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ มันก็หนีไม่พ้นเรื่องส้ม ก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนเขาจะกินส้มสายพันธุ์อะไรนะครับ อย่างเช่นร้านผมตอนนี้ก็จะเน้นเป็นสีทองนะ เพราะว่าราคาถูก รสชาติก็ค่อนข้างหวาน แต่ว่าหวานแบบจางๆนิดหน่อย มันจะหวานติดจืดนะ มันจะไม่ได้หวานอมเปรี้ยวนัวๆเหมือนสายน้ำผึ้ง แต่ว่าสายน้ำผึ้งผมก็มีครับ อาจจะไม่ได้เน้น มันก็อยู่ที่พื้นที่ด้วยแหละ พื้นที่ผมเนี่ยสายน้ำผึ้งก็พอขายได้ครับ แต่ว่าจะเน้นเป็นหลักๆก็สีทอง ถ้าถามว่าขายส้มเนี่ยกำไรมันดีไหม ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าขายส้มเนี่ยส่วนมากแล้วเราจะบวกกำไรได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนที่เราลงไปครับ ก็อย่างเช่นเราลงทุนไป หนึ่งพัน บาท อาจจะได้กำไรอยู่ประมาณ สามร้อย อันนี้คือค่าเฉลี่ยของผมนะ มันเป็นการประมาณการคร่าวๆครับ บางคนเขาอาจจะไม่ได้บวกกำไรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะบวกกำไรแค่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเน้นจำนวน อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ราคามาต้นทุนโลละ สิบเก้า บาท ผมเอามาขายโลละ ยี่สิบห้า อ่ะ ทุกคนก็ลองคำนวณดูว่าเราบวกกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมบวกกำไรโลละ หก บาท แต่ว่าในหนึ่งลังเนี่ยน้ำหนักอาจจะไม่เต็มนะครับ ผมต้องบอกงี้ แล้วก็เวลาเราเทขายเนี่ยมันอาจจะมีลูกที่เน่า ลูกที่เสีย ลูกที่มันทับกัน มันแตก มันช้ำ เราก็ต้องได้คัดออก แล้วก็จะมีตอนที่เราระหว่างขายเนี่ยลูกค้าก็อาจจะมาขอชิม เพราะว่าถ้าไม่ชิมเขาก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะ อันนั้นมันก็เลยทำให้กำไรของเรามันไม่ได้เต็มอย่างที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ส่วนผลไม้อย่างอื่นผมก็มีครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นอก อย่างเช่นแอปเปิลสาลี่ ทับทิม ลูกพลับ แล้วก็องุ่น แต่ว่าในบางช่วงมันก็อาจจะไม่ได้ขายดีสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมก็เลย มาขายส้มเน้นเป็นส้มนะ เพราะว่าช่วงนี้ส้มขายดี ก็ประมาณนี้ครับทุกคนในการขายผลไม้ในบางช่วงในบางฤดู มันก็ต้องแบบว่าปรับตัวกันอยู่ตลอดเวลาครับ มันไม่ได้ว่าอะไรจะขายดีแบบตลอดนะ มันต้องปรับตัวไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพักคลิปช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอลงของตั้งร้านก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันอีกรอบนึงตอนที่ผมตั้งร้านเสร็จแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะมาถ่ายคลิปในแนวว่าเล่าแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังแล้วกันเนาะ ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกช่วงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดี ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมลงของก่อน พอตั้งร้านเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ร้านผมก็ช่วงนี้จะเน้นเป็นส้มครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้าน แล้วก็จะมีพวกอย่างอื่นมาเสริมบ้าง เดี๋ยวผมมานั่งเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่าว่าผลไม้เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง แล้วก็ไม่เหมาะกับใครบ้าง เอาเท่าที่ผมนึกออกแล้วกันเนาะ หลักๆเลยอันแรกที่ผมนึกออกนะ มันไม่เหมาะกับคนที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้ครับ งานขายผลไม้เนี่ยมันเป็นงานหนักค่อนข้างหนักอยู่นะสำหรับผมนะครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากตัวผมเองนะครับ เพราะว่าผมเก็บร้านเสร็จประมาณสัก สองสาม ทุ่มเนี่ย ผมก็อาบน้ำเดินทางไปซื้อของเลย ผมออกเดินทางจากร้านประมาณสักสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะ แล้วแต่วันครับ พอซื้อของเสร็จอะไรเสร็จก็ประมาณสัก ตีสี่ถึงตีห้านะ แล้วแต่วันด้วย ผมจะกลับมาถึงร้านประมาณสักหกโมงกว่าๆ บางวันก็เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณครับ พอมาถึงร้านผมก็ขนของลงตั้งร้านอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ ตั้งร้านเสร็จผมก็มานั่งขายของเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีครับ เราก็ยังนั่งขายของกันอยู่ บางวันก็อาจจะมีแบบให้เก๋นั่งเฝ้าร้าน ผมก็แอบเข้าไปงีบนิดหน่อย บางวันก็อาจจะมีแบบมานั่งตัดคลิป มันก็ไม่ค่อยได้นอนครับ อันนี้อ้างอิงจากไทม์ไลน์ของผมเองนะ นอกจากขายของแล้วผมก็จะมีตัดคลิปลง YouTube ด้วย มันก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนเท่าไหร่สำหรับคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ยุ่งแบบผมนะครับ นั่งเฝ้าร้านคนหนึ่งแล้วก็ไปนอนพักสักคนหนึ่งเปลี่ยนกันนอน ประมาณนี้มันก็น่าจะโอเคนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ งานขายผลไม้มันมันก็เป็นงานหนักเอาเรื่องอยู่พอประมาณครับ แล้วก็จะมีอีกข้อนึงที่ผมพอจะนึกออกนะ งานขายผลไม้เนี่ยมันไม่เหมาะกับคนที่ใจร้อน <laughs> อ่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาต่อราคาหรือว่ามาติผลไม้ มันก็จะมีปัญหาประมาณเนี้ยเข้ามาให้เราปวดหัว ให้เราหัวร้อนประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่าใจไม่เย็นพอมันก็น่าจะไม่เหมาะกับการขายผลไม้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ อันนี้ผมใช้คำว่าเป็นห่วงนะ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่ามันไม่เหมาะ ก็คนที่เป็นหนี้เยอะ อันนี้ผมก็อยากจะเน้นหน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าในวงการผลไม้นะกำลังศึกษา ผมก็อยากจะพูดดักไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราหนี้เยอะ ผมว่ามันก็เสี่ยงพอประมาณนะ กลัวว่ามันจะไปไม่รอด เพราะว่าผลไม้เนี่ยใช่ว่าเรามาขายแล้วเราจะขายดีเลยนะครับ มันต้องใช้เวลากว่าลูกค้าเขาจะไว้ใจมาซื้อ กว่าลูกค้าจะติดนะครับ และกว่าเราจะเก่งเรื่องคัดสรรผลไม้มาลงร้านเนี่ย มันก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่ามันจะลงตัวครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เนี่ยมักจะมาตายน้ำตื้นตรงที่ว่าเราไปเลือกซื้อของเราจะซื้อของแต่เน้นแต่ของถูกกำไรเยอะๆ มันก็ยังไงอะสำหรับผมแล้ว บางทีของถูกคุณภาพมันก็อาจจะไม่ได้ดีครับ มันก็ด้อยตามราคาแหละ อันนี้คือในความคิดส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่าผมเองก็เคยเป็นพ่อค้ามือใหม่มาเหมือนกัน เวลาไปซื้อของก็จะวิ่งหาแต่ของถูกแบบนี้แหละ ก็นั่นแหละครับ ถ้าเราไปเลือกผลไม้ที่มันราคาถูก เน้นแต่ของถูกๆ เพื่อที่จะได้กำไรเยอะๆ มันก็อาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และมันจะมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งนะครับ ขายผลไม้เนี่ยกำไรมันครึ่งๆเลย ผมมักจะได้ยินบ่อยนะ ตั้งแต่ผมเริ่มขายใหม่ๆเลยแหละ คนที่พูดเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นนะ เป็นลูกค้าที่มาซื้อครับ ก็พยายามจะต่อราคาเรา แล้วก็บอกว่าเรากำไรเยอะ ขายผลไม้เนี่ยกำไรครึ่งๆ ผมรู้ดี <laughs> อะไรประมาณนี้ผมเจอบ่อยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกทุกคนแบบนี้ว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่ามันใช่ว่าเราจะขายได้แบบนี้ตลอดใช่ไหม อย่างเช่นส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้เบอร์ห้า ต้นทุนมา สามสิบแปด บาท ผมขายโลละห้าสิบ ร้อยไหม ไม่ถึง ไหนจะลูกค้าชิม บาง บางคนเนี่ยคือแกะชิมแล้วเอาไปทั้งลูก บางคนก็ใจดีหน่อย แกะครึ่งหนึ่งแล้วก็ชิม แล้วก็วางไว้ให้คนต่อไปได้มาชิมต่อ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็คือความจริงที่คนค้าขายจะต้องเจอนะ นอกจากจะบวกกำไรไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันยังต้องมีของเสีย อย่างเช่นเนี่ยครับ อันนี้ก็ขายไม่ได้ เราอย่างมากเราก็แค่แกะให้ลูกค้าชิมแค่นั้น หรือไม่ก็เอาไว้กินเอง ไหนจะของเสีย ไหนจะลูกค้าชิม แล้วก็ไหนเราจะต้องชั่งเกินบ้าง บางบางทีลูกค้าคนไหนซื้อเยอะ ขอต่อราคา อันนี้เราก็ลดกันได้ ห้าบาท สิบ บาท ใช่ไหม มันก็ประมาณนี้ครับ ตัวไหนบ้างที่มันจะทำกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ผมยกตัวอย่าง อย่างเช่น แตงโมครับ ณ เวลานี้นะครับ แตงโมหน้าสวน แตงโมตัวสวยคือแตงโมเปอร์เซ็นต์ครับ ทรงสวยเนื้อดี อันนี้คือคัดให้ทุกลูกจากหน้าสวนนะ คัดตบท้ายรถ แล้วก็โยนขึ้นรถนะ ลูกต่อลูก ก็โลละประมาณ ห้า บาทถึง เจ็ด บาท ณ วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เขาไปรับมาหน้าสวนโลละ ห้า บาทเนาะ สมมติว่ารับมา ห้า บาท เขาก็จะไปขายกันโลละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาท เพราะว่าค่าน้ำมันแล้วก็ค่าความเสี่ยงนะ เผื่อแตงโมมันอาจจะแตกอาจจะเน่าอาจจะช้ำ นั่นแหละครับ คือบวกกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ แต่ว่ากำไรจริงๆที่มันได้หากค่าใช้จ่ายแล้วมันก็อาจจะไม่ถึง แล้วก็มีมีอีกตัวหนึ่งคือแตงแตงปัด แตงปัดก็คืออาจจะไส้แตกไส้ร้าวทรงไม่สวยคือแตงปัดนะครับ ลูกค้าเข้าร้านเดี๋ยวผมมาเล่าต่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะ ถึงไหนแล้วครับ ถึงแตงปัดเนาะ ก็ราคาแตงปัดหน้าสวนตอนนี้อยู่ราวๆโลละสามบาทห้าสิบนะครับ บางเจ้าก็สองบาทห้าสิบนะ มันก็แล้วแต่เจ้า อันนี้ผมพูดถึงแตงปัดนะ ถ้าเราไปรับมาโลละสามบาทห้าสิบ เราขายโลละสิบบาทเนี่ยคือสบายๆเลยนะครับ ลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆเนี่ยลูกละสามห้า สามลูกร้อย แต่ข้อเสียของเขาคือมันจะอยู่ได้ไม่นานครับ แต่ว่าข้อดีคือมันหวานฉ่ำนะ แตงปัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าไส้ร้าวไส้แตกแบบไส้ยิ้มนะครับ มันจะหวานแบบหวานฉ่ำเลย บางสายพันธุ์ก็อาจจะเป็นเนื้อกรอบ บางสายพันธุ์ก็อาจจะติดเนื้อทราย แต่ว่าความหวานความอร่อยนี่คือยกให้ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกไปครับ มันอยู่ได้ไม่นาน ต้องรีบขาย เพราะว่าราคามาถูกอยู่แล้วครับ ขายสบายๆเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่เงียบมากนะ ก็นั่นแหละครับ ผลไม้ที่เราจะบวกกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้สบายเลยครับ อย่างเช่นแตงปัด เรารับมาโลละสามบาทห้าสิบ เราขายโลละสิบสองบาท ยกตัวอย่างนะ อันนั้นคือมันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละ ก็ขายแบบสบายๆเลย อย่างเช่นลงทุน สามพันห้าร้อย เราขายหมดเนี่ยคือกำไรเกินอยู่แล้วครับ สามพันห้าร้อย แต่อยู่ที่ว่าเราจะขายหมดไวไหม นั่นแหละครับ คือ คือโจทย์ของการขายผลไม้ ใครๆก็ขายได้ครับผลไม้ ตัวตัดสินมันจะอยู่ที่ว่าเวลาในการขาย เรารับมาต้นทุนเท่ากัน จำนวนเท่ากันนะครับ จำนวนของเนี่ย อย่างเช่นรับมา หนึ่งร้อย กิโล แต่ แต่คนหนึ่งขาย สอง วัน อีกคนขาย สี่ วันเนี้ย ความต่างมันจะอยู่ตรงนี้ครับ กำไรจะเหลือไม่เหลือ มันจะอยู่ที่เวลาในการขายด้วยครับ เท่าที่ผมนึกออกก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแถมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ จะมีคำถามแบบนี้ที่ผมพบบ่อยมาก มือใหม่ อยากขายผลไม้ช่วยแนะนำหน่อย ก็อย่างแรกเลยครับ อยากจะแนะนำว่าให้ลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้เยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามมาแค่นี้นะ แล้วก็อย่างที่สองครับ ไปหาทำเลที่เราจะขายผลไม้ว่าที่ไหนที่มันเหมาะบ้าง ถ้าทำเลดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ เพราะว่าของเราหมดไว โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะ ผมขายของไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะ ก็ลูกค้าเข้าเขาก็ปิดไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาพูดต่อ มันก็อาจจะลืมๆบ้างนะ เมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องทำเลเนาะ ก็ทำเลเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราควรจะคำนึงถึงในสิ่งแรกๆนะครับ ที่เราจะมาเปิดร้าน ไม่ว่าจะเปิดร้านขายอะไรก็แล้วแต่ครับ เรื่องทำเลนี่สำคัญมาก ทำเลเนี่ยมีมีผลต่อการขายมากๆครับ บางคนเนี่ยอยากจะไปเปิดร้านขายอยู่ริมทาง ไปอยู่ในเส้นหลักที่เขาใช้ความเร็วเยอะๆ บางทีมันก็ต้องใช้เวลานะ กว่าคนเขาจะจำได้ว่าตรงเนี้ยมีร้านขายผลไม้ มันต่างจากเส้นรองนะครับ อันนี้ถ้าเส้นรองเนี่ยมันจะ อ่ามียอดขายที่ดีกว่าในในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าเส้นรองเนี่ยมันจะรถวิ่งไม่ค่อยเร็ว เวลาเขาวิ่งไม่เร็วเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัดสินใจจอดแบบเห็นครั้งแรกแล้วจอดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจอดสูงมาก แต่ว่าถ้าเป็นเส้นหลักมันใช้ความเร็ว อยากจะจอดแต่จอดไม่ทันกลัวรถข้างหลังชนเขาก็เลยไปก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลือกกันดีๆครับเรื่องทำเลผมก็แนะนำได้ประมาณนี้แหละ ถ้าจะให้ดีก็ไปอยู่ที่แหล่งชุมชน ในที่ที่เขาตั้งใจจะไปซื้อของอย่างเช่น ทางผ่านไปตลาดสด หรือว่าทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่นอ่าโลตัสบิ๊กซีหรือไม่ก็แถวแถวเซเว่นก็อันนี้ก็ได้ครับ มันเป็นตัวเลือกที่ดีพอสมควรเลยแหละลูกค้าเข้าร้านพอดีครับ ครับยี่สิบเจ็ดเอายี่สิบห้า <laughs> ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาพูดกันต่อครับ จะเสริมเรื่องอะไรดี เรื่องทำเลก็ว่าไปแล้ว เอาเป็นเรื่องเงินทุนแล้วกันเนาะ บางคนบอกว่าทุนไม่เยอะลงทุนได้ไหม ลูกค้าเข้าอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปขายของกันนะ เอาตัวใดดีครับ สายน้ำผึ้งเลือกได้ครับ เลือกได้เลย
เอาโลหนึ่งครับ
ครับผม ห้าสิบบาทครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเงินทุนนะ สำหรับคนที่จะเริ่มใหม่ มีทุนสักประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็เริ่มได้นะ สำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นหน้าส้ม อันนี้คือยกตัวอย่างกันแบบคร่าวๆ ราคาต้นทุนณเวลานี้นะครับ ที่ผมไปซื้อของ ตีว่าสีทองโลละยี่สิบห้า คูณลังละยี่สิบสี่กิโลครับ เอาสักหกลังแล้วกันเนาะ ใช้เงินไป สามพันหกร้อย บาท อันนี้เฉพาะสีทองนะ แล้วก็สายน้ำผึ้งเอาสักสองลังก็ได้ครับ สายน้ำผึ้งเนี่ยมี ยี่สิบสอง โลนะ โลละ สามสิบแปด บาทครับ คูณสองลัง ก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อันนี้มันก็ยังไม่ถึงหมื่นใช่ไหม แล้วก็เหลือเงินไว้นิดหน่อยครับ ไว้ซื้ออย่างอื่น อย่างเช่นผมก็ซื้อมะม่วงดิบมาเสริม แล้วก็จะมีลำไยนะครับ เนี่ยนะ ยกตัวอย่างเลย ลำไย ลำไยเนี่ยต้นทุนมาโลละสี่สิบห้าผมขายโลละหกสิบ มะม่วงเนี่ยมาโลละสิบแปด สิบเก้าบาทผมขายโลละยี่สิบห้า ก็ บวกกำไรไม่เยอะแต่ว่าเรามีหลายอย่างครับมันก็จะช่วยสมทบกันไป ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้ผมนึกอะไรไม่ออกแล้วครับ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวมีอะไรมาเสริมเพิ่มเติมก็จะมาถ่ายคลิปเป็น อี พี หน้าแล้วกันครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับ ถ้าเกิดว่าคำถามไหนมันดีมีประโยชน์คำไหนคำถามไหนมันโดนนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแยกให้โดยเฉพาะเลยแล้วกันเนาะจนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ